พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.4 เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา ในชีวิตประจำวันของนักเรียน จะพบปัญหาที่แตกต่างกัน ซึ่งปัญหาแต่ละปัญหามีวิธีการแก้ปัญหา ขึ้นอยู่กับการใช้เหตุผลในการตัดสินใจ หรือการเลือกวิธีการแก้ปัญหาของแต่ละคน ตัวอย่างการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป วิธีที่ 1 ใส่น้ำในหม้อ ตั้งหม้อบนเตา หรือใช้หม้อไฟฟ้าต้มน้ำให้เดือด นำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ลงในหม้อแล้วปิดฝา ต้มต่ออีก 2 นาที วิธีที่ 2 ใส่น้ำในกระติกน้ำร้อนไฟฟ้า เสียบปลั๊กไฟกระติกน้ำร้อนไฟฟ้ารอจนน้ำเดือด นำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ชาม เทน้ำร้อนลงไปแล้วปิดฝา ตั้งทิ้งไว้ 3 นาที การแก้ปัญหา เป็นการหาวิธีแก้ปัญหาหรือทำงานนั้นให้สำเร็จ การให้เหตุผล เป็นการคิดและอธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงาน ซึ่งการแก้ปัญหาโดยแสดงวิธีแก้ปัญหาออกมาเป็นลำดับขั้น ทำให้มองเห็นวิธีแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจน โดยแต่ละขั้นจะต้องพิจารณาเงื่อนไขหรือเหตุผลประกอบด้วย โดยแสดงวิธีแก้ปัญหาออกมาเป็นลำดับขั้น สำหรับแนวทางการแก้ปัญหา นักเรียนอาจนำเครื่องมือต่างๆที่มีอยู่มาช่วยในการแก้ปัญหาได้เช่นกัน ตัวอย่าง การวัดความยาวและความกว้างของห้องเรียน ควรเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ค่าการวัดที่ถูกต้อง แม่นยำ และรวดเร็ว เช่น ตลับเมตร